สำบายดีอยู่ดีมีแห้งครับมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดขนมหมกนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันหลังจากบุญข้าวสากหัวกันแล้ว
เราสิมาเริ่มเฮ็ดไส้ขนมหมกเนาะค่ะ อันนี้ถั่วเหลืองที่เรานึ่งแล้วเนาะ นึ่งสุกแล้ว เราเอามาใส่เกลือ แล้วก็ใส่ทัพพีเนาะค่ะ ส่งๆ บดๆให้มันเข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำตาล ที่เรามาใส่ตอนนี้ตอนถั่วเหลืองร้อนๆให้น้ำตาลกับเกลือมันละลายเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เอาไอ้ทัพพีส่งให้มันเข้ากัน นี่ค่ะ แล้วก็เอาบดๆเนาะ บดให้ถั่วเหลืองเราละเอียดค่ะ บ่ต้องละเอียดแรงก็ได้ เอาส่ำหยาบๆ แล้วก็พริกไทย พริกไทยป่นเนาะ ใส่ลงไป บ่ต้องใส่หลายก็ได้ค่ะ คันไผมักเผ็ดมักนั่นส่ำใดเนาะ ค่ะ ค่ะ มาส่งๆให้เข้ากันค่ะ ทัพพีนี่บ่ต้องเฮ็ดแรงเนาะ ค่อยๆผสมให้เข้ากันค่ะ อันนี้เราสิมาเตรียมผัดแล้วเนาะ น้ำมันใส่ บ่ต้องใส่หลายเนาะค่ะ แล้วเครื่องเรามีหอมกับกระเทียม เอามาลงผัดให้หอมให้เหลืองค่ะ หอมหอมเหลืองๆ นี่แหละค่ะ ได้ที่แล้วเราก็เอาถั่วที่เราผสมว่างหั้นลงไปผัดค่ะ ผัดให้เข้ากันเลย ให้มันเหนียวเข้ากันกับหอมกับกระเทียมเนาะค่ะ อันนี้เพิ่มกะทิเนาะพี่น้อง ให้มีความมันขึ้น แล้วก็นุ่มขึ้น ผัดให้มันเข้ากันเรื่อยๆค่ะ จนมันแห้งค่ะ จนถั่วเหลืองมันคิดว่าเราว่าปั้นได้เนาะ ปั้นไส้ได้ นี่ค่ะ เอามาพักไว้ ต่อมาเป็นการคั่นแป้ง แป้งข้าวเหนียวเนาะค่ะ อันนี้เราสิใส่น้ำอัญชันมาคั่นเนาะค่ะ มันสิได้สีสันแหน่ บีบบักนาวลงไป เราสิอยากได้สีม่วงเนาะ คันเอาแต่น้ำอัญชันเลยมันสิเป็นสีน้ำเงินเข้ม เราบีบน้ำบักนาวลงไปให้มันได้สีม่วงงามๆ นี่ค่ะ แล้วขยำให้ค่อยหยอดเรื่อยๆเนาะค่ะ เราบ่ได้ใส่เที่ยวเดียว เราก็ค่อยหยอดเรื่อยๆ บ่ให้มันเหนียวหรือว่ามันเหลวแรงเกินไป นี่ค่ะ ที่เราใส่บักนาวลงไปมันสิเป็นสีออกจั่งซี้เนาะค่ะ มันสิบ่ออกสีเข้มแรง มันสิออกสีม่วงอ่อนๆ ปั้นให้จน ให้แป้งมันนิ่มนะคะ บ่ต้องแข็งเกินไปหรือว่าเหลวเกินไป ปั้นแป้งได้แล้ว พักแป้งไว้มาปั้นไส้ค่ะ เอาไส้ส่ำที่เรามักเนาะ
กะซั่วสิได้ขนมหมกมากินนะครับกะบ่ถือว่าสิได้เฮ็ดง่ายปานใดเนาะครับซั่วสิผ่านแต่ละขั้นตอนบ่ง่ายคือข้าวต้มโคน
ใส่พอแล้วเรามาเตรียมห่อแป้งเลยค่ะทีนี้
ฮอดขั้นตอนห่อไส้ใส่แป้งแล้วครับบัดนี้
ที่เอาลงนี่เราเอาลงใส่ไอ้น้ำมันเนาะค่ะ เพราะว่าพอบ่ให้ก้อนแป้งเรามันติดกันกับใบตอง
สำหรับการปั้นก็สิสวยงามหรือบ่งามรอก้อนน้อยก้อนใหญ่ก็แล้วแต่ฝีมือแต่ละคนเนาะครับเนาะ
ลูกน้อยลูกใหญ่สลับกันเนาะค่ะ เราปั้นได้แล้วเราก็มาห่อ ห่อบ่งามปานใดเนาะ <laughs>
ตอนนี้ก็เป็นการห่อใส่ใบตองครับก็เอาน้ำมันพืชนะครับมาห่องเพื่อบ่ให้มันติดใบตอง ส่วนสิห่องามบ่งามก็แล้วแต่ฝีมือของแต่ละคนเนาะ
ห่อเสร็จเรียบร้อยเรามาลงนึ่งเลยค่ะ นี่เราได้สองซึ้งพู้นเนาะ ซึ้งแรกเราสุกแล้ว ต่อไปเป็นการซีม
ครับหลังจากที่เฮาเบิ่งขั้นตอนทุกขั้นตอนแล้วเนาะครับก็เบิ่งแล้วก็คือสิเฮ็ดบ่ยากปานใดดอกพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องเฮ็ดสูตรนี้เนาะแต่ว่ามันก็อาจจะมีการเตรียมหรือว่าความชำนาญก็เฮ็ดดูบ่เฮ็ดดูก็ต่างกันเบิ่งครับ หลังจากเฮ็ดเสร็จแล้วก็โอ้ยสีสันสวยงามครับเป็นตาแซ่บเป็นตากินแต่ก็สูตรไผสูตรมันเนาะแซ่บไผแซ่บมัน